นะเรามาหาหอยกันนะคะ พามาหาหอยกันนะคะ ว่าจะมีไหมนะ หอยนางรมนู่นค่ะ คนหาเนาะ นู่น ก็คนหาเยอะอยู่นะคะ น้ำมันลงเนาะน้ำมันลงนะ FC เดี๋ยวเราไปหาหอยกันนะคะนะว่าจะมีไหมนะหอยนางรม มาหาหอยกันดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็น หอยนางรมนะหอยนางรมเนาะ เขาจะเกะนี่นะเขาจะเกาะ ตามอย่างนี้นะ FC เห็นปะ เห็นไหม เราก็จะมาทุบเอาบ่อยเยอะเลย มีอยู่บ่นี่ ทุบได้ปะ โอ้มันจะเกาะอยู่อย่างนี้นะทุกคนนะ
ตัวน้อยเดียวเอง
ไหน
ตัวเองคนทุบจนเละเลย
โอ้ย โอ้อันนี้นี่รอยเขาทุบเหรอที่เป็นอย่างเงี้ยนะ เนี่ย
นี่แหละรอยเขาทุบ
ใช่ไหม
ใช่เนี่ย มันต้องมีค้อนเล็ก
นี่นะ FC นะเขาจะมาทุบอย่างนี้แหละ
ๆนี่ไง ตัว ได้หลายตัว
ก็นึกว่าเขาได้เป็นตัวหอยไปเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนั้นมันหอยใหญ่
เหรอ
หอยใหญ่ไข่แดงที่โกสุราษฎร์
โอ้ยเนาะ ก็มาทุบอย่างเงี้ยเหรอ นึกว่ามันได้เป็นหอยเป็นตัวไปเลยไงแก
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋อไหน FC เห็นปะ เนี่ย อืม
ได้หนึ่งตัว
ได้หนึ่งตัวค่ะหนึ่งตัว เนาะจะเกาะเป็นพืชอย่างนี้เลยเนาะด้วยเนาะ เขาก็หาทุบอย่างเงี้ยเหรอ เนี่ยทุกคนดูดิเขาหาหอยหาอาหารอย่างนี้เด้อนะ เขาก็เกาะนะ เกาะหินนะ โอ้แกเขาหาค้อนมาทุบด้วย ได้เยอะเปล่าคะ มาทุกวันเลยเหรอ น้ำมันลงทุกวันไหมนะ เหรอ เราก็ทุบเอาอย่างเงี้ยเหรอ ผมหนูขอถ่ายหน่อย มาทำ YouTube นี่ไงทุกคนดูดิเนาะ นี่มาแต่เช้าเลยเหรอ
ชั่วโมงกว่า
เราก็ทุบตามเนี่ยเหรอ
เนี่ย
นี่ไงทุกคนดูเนี่ยเห็นไหม นะแกจะทุบนะ โอ้ยโอ้ยก็จะมีเหมือนเหล็กแหลมนะทุกคนนะนะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ นี่เขาเรียกหอยอะไรหอยนางรม
หอยนางรม
นี่อย่าเลย โอ้โหได้เยอะเลยทุกคนดูสิ นี่แค่มาแค่ชั่วโมงกว่านี่นะ นี่นะคะ ทุกคนเนาะหอยนางรมนะ แกก็จะเจาะนะก็จะมีเหมือนกับเหมือนเหล็กอะเหล็กขออะ โอ้ยถ้าอากาศไม่ร้อนนะได้เยอะเนาะ นั่งจิ้ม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  ก็หาหอยนางรมนะคะ เอาไปทำกับข้าวกินเนี่ยเหรอ เราต้องงั้นเราต้องหาเหล็กมาเลยนี่เนาะ
อืม
มันต้องมีอาวุธเป็นคู่กายหรือเปล่านะ
อืมไม่ได้
เนี่ย
ก็ทำแบบเนี้ย
เหรอ ได้เยอะเลยอ่ะยาย เรามาดูการเอาหอยนางรมนะคะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงเหรอ หน้าว่ามันมีหรือว่าเจาะไปมันก็จะมีทุกตัว
มีทุกตัว
เหรอ ที่เราเห็นนี่นะ
เนี่ยมีที่ยังไม่เจาะแบบนี้มีทุกตัว
ยังไงอ่ะที่ไม่เจาะ
แบบเนี้ยมีทุกตัวแต่อย่างเงี้ยอย่างที่รู้ๆเขาเจาะไปแล้ว
อ๋อ โอ้ดูดิดูดิ นั่น
เล็กมั่งใหญ่มั่งมันหอยธรรมชาติ
เป็นหอยธรรมชาติเนาะใช่หอยเลี้ยงนะ
ไม่ได้ <chuckles>
อ๋อโอ้อันนั้นตัวใหญ่ทุกคน เนาะ ผมก็นึกว่ามันต้องรู้ด้วยว่ามันตัวยังมันอยู่ยังไงโอ้ยตัวใหญ่ มาดูกันอย่างนี้มันจะอยู่ไหม
เนี่ยอยู่มี
ใช่ไหม ขยันทุบเนาะ
ต้องนั่ง
อย่างนี้ก็ต้องอยู่เนาะ
เรื่อยไป <chuckles> เนี่ย <chuckles>
ไม่งั้นอันนี้มันก็มีหมดเลยดิน่ะ
มีหมดอ่ะ
เนี่ยนะ โอ้ย FC เอ้ย ใครว่างก็มาเด้อมานั่งทุบหอย <laughs> มานั่งทุบหอยเนาะ หอยนางรมนะ เอาไปทำกับข้าวกินเนาะ ทำยังไงแซ่บ
จิ้ม
จิ้มน้ำจิ้มที่เขาไอ้ผักกระเฉดที่เขานั่นน่ะเหรอ
ยอดกฐิน
มันจะหวานของมันเนาะ
อ่า
ใช่ไหม
หวาน
ก็แปลกเนาะ ไม่หนูนึกว่ามันไม่สดแล้วมันจะไม่อร่อยเหมือน
มันนี่มันสดเนี่ย
ใช่ไหม หนูว่าที่เขาไปขายมันมีอันนี้ส่วนอันนี้ด้วยหรือเปล่า
อันนี้มัน อันนั้นที่เขาขายมันหอยเลี้ยง
หอยเลี้ยงใช่ไหมตัวใหญ่เนาะ
หอยเลี้ยง นี่หอยธรรมชาติ โอเคก็โตขนาดนี้
อ๋อ มันไม่โตเยอะหรอกเนาะ งั้นนี่มันอันนี้มันก็มีหมดสินะนี่
มีนะน่ะ
เรามาดูการเอาหอยนางรมเนาะหอยธรรมชาติเนาะหลังจากน้ำลงใช่ไหม
ลง
ถ้าน้ำขึ้นมันก็ท่วมหมดเลยเนาะ
ท่วม มันไปปล่อยน้ำลง
มันไปเกาะได้ยังไงเนาะมันจะอยู่ยังไงของมัน ถ้าเวลาน้ำมันขึ้นมันก็จะกระดองมันก็จะอ้าเองเลย
มันเนี่ยมันก็ขึ้นทีนิดนิดนิด
เนี่ยหนูว่าตัวใหญ่แน่เลยเนี่ย
มีทั้งนั้นหรอก
ใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ต้องมีอาวุธอย่าง นาเขาว่าง่ายดีนะเราก็จะ คนไม่มีอาวุธก็จะใช้ก้อนหินทุบมันก็ไม่ได้เนาะ ดูวิธีการแกทุบ โอ้อันนี้ใช่ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
โอ้เยอะแยะ
นะ เนี่ย ก้อนนี้ยังไม่มีใครเอาเลยน่ะ
ผมไม่ไหว
เหรอ
ไหวก็เหนื่อย เมื่อย
เมื่อยนั่งอะเนาะ
นั่ง
มันจะลงทุกวันไหมนะน้ำนี่
นี่ก็ลงทุกวันนะ
ทุกวันไหม เหรอ
ลงน้ำไป
มาเด้อ FC ใครอยากกินหอยก็มาทุบหอยเด้อ นี่น้ำลง เวลาน้ำลงเราก็มาเอาหอย หอยนางรมหอยธรรมชาติเนาะ ใหม่ๆนี่เราก็ขยันทุบแล้วเนาะหนูว่าเนาะใช่ไหม เห็นหอยเป็นทุบพอนานเข้าเราต้องเริ่มแล้วนะเริ่มเลือกแล้ว
พักเบื่อเมื่อยแล้ว
ชักเหนื่อยแล้ว เริ่มเลือกเอาตัวที่ มันใหญ่ๆอะนะ เนี่ยเห็นไหมเขาจะมีเหล็กขอทุบทุบทุบนะ แล้วข้าง อันนั้นเขาก็จะมี แงะ เนาะ มันก็ได้อยู่เนาะวันหนึ่งถ้าเรามาเอาสักครึ่งวันเนี่ย
ได้คนไทย
ใช่ไหม ก็ต้องมีเครื่องมือด้วยนะ FC ดู <laughs> เห็นไหมเห็นไหมก็จะเป็นหัวเป็นแหลมๆนะทุบๆๆนะแล้วก็ดึงออกแล้วก็จะมีตัวแงะอีกต่างหากนะ กี่นาทีแล้ว กี่นาทีแล้วโอ้7 นาทีแล้ว <laughs> ขยันก็มาเด้อ FC เนี่ยมีเยอะแยะ นะแกบอกว่าลงทุกวันน้ำแต่ไม่รู้ว่าจะลงเยอะลงน้อยลงมากขนาดไหน แต่ก็เตรียมอุปกรณ์มาดีๆนี่เราต้องไปเอาขี้เอาไส้อะไรมันออกไหม
ก็ล้างเห็ดนี้ออก
ใช่ไหม
ตัวเกล็ดเปลือกมัน ต้องไปล้างเกล็ดเปลือกแตกเล็กๆไง
แต่ไอตัวนั่นมันไม่มีแล้วใช่ไหม
เวลาไปเคี้ยวก็ นะ
ตัวไส้มันอะไรไม่มีแล้วใช่ไหม
นี่อ่ะ
เหรอ ก็ได้เยอะอยู่นะเนาะ
ปล่อยมันคือเขาก็ปล่อยไปขายกันนี่
เออ เนาะ
ปล่อย
หนูว่าถ้าเวลานี้เราเอาน้ำแข็งมาได้ด้วยใช่ไหม
มี นะ
ได้ไหมเราเอาแช่ไปเลยอย่างเงี้ย
ได้แล้วแต่
ใช่ไหม เอาละทุกคน ขอซื้อนะขายไหม
ไม่ได้
เขาไม่ขายอ่ะ ก็มาทุบอะไรเนี่ย ไม่ได้เยอะแกว่าแกอยากกินแกว่าจะไปซื้อกินกับผักกระถินสักหน่อยเงี้ย ขายไหม ขายเถอะสักหน่อยนึง <laughs> เขาบอกขาย มาถูกเอาในเจ้ เนี่ยนั่งแป๊บเดียวเขาก็ได้กำหนึ่ง เออเนี่ยอุปกรณ์แกเนี่ย ไม่ต้องลงน้ำหนักเยอะนะจอกจอกมันก็มันไม่ใช่ค้อนนะเป็นหัวแหลมๆอะ ทำเองเหรอ
ไปซื้อมา
มันมีที่ขายด้วยเหรอ
มีขายตลาด
ขายอยู่ตรงไหนล่ะ
นาเกลือ
เหรอ
มันเป็น100 บาท
อันนั้นแหละ
100 บาท
เขามีขายอยู่นาเกลือเขาว่า100 กว่าบาท ตรงแถววัดชัยนี่ไม่มีเหรอ
รถไฟไม่นานเหลือรถไฟ
เหรอ ร้านอะไรนี่นาเกลือเนี่ย
มีอุปกรณ์พวกขายเบ็ดขายอะไรพวกนี้
อ๋อเขามีขายใช่ไหม
อืม
หนูก็อยู่โป่งนู่นนั่นนะ
อืม
คนโป่ง
โอ้
<laughs> แต่เข้ามาเที่ยว หาเพื่อนในพัทยา คนขอบอ่าง
ขอถามมาไปไทยเหรอ
จ้ะ ไอ้นะคนที่ไหน
มพัทยาเนี่ย
เหรอโอ้ก็ไปซื้ออุปกรณ์นู่นฮิ
อืม
เออเนาะคนเราก็ได้ก็แปลกนะหาที่ซื้อได้ ยังไงก็ฝาก FC นะช่วยกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะกด Subscribe ให้ยายwandee ด้วยนะวันนี้ พามาเอาหอยนางรมนะ เดี๋ยวจะไปหาหอยกระปุกตรงไหนนะสุขาวดีหรือเปล่าเนาะ ยังไงก็
อืม ตรงนู้นเนี่ยน่าจะมีสุขาวดี
ใช่ไหม